เบลเลเบล
ไฟใหญ่เหรอมึงเล่นไฟใหญ่กันเหรอไหวเหรอ
คนใหญ่มีมีเวลาคุก
เวลาคุกครับลุง
ญาติอยู่กับผมหนึ่งคันนะแล้วก็ตำรวจประมาณสอนอ
เออเออเออรีบมารีบมารีบมากำลังไปกำลังไปกำลังไป
ช่วยกูยิงหน่อย
นะกูล่วง
โทนี่นะพี่บ๊อบฮออยู่โทนี่
แต่กูจะออกคุกกว่าไอ้เหี้ย
ผม
แต่ผมนะเขาดีจีนะ
เออเออไม่เป็นไรน้อง
รอย้ำด้วยนะพี่น่าจะค่ายทหาร
แต่ผมอย่ายิงผมอย่ายิงผมไอ้ผมมียากัน
โวยเอ้ยเวลา
เกมยังนัดเกมยัง
ยังพี่ผมขับหนีอยู่มันเป็นเปรตำรวจอยู่ผมเยอะมากนานแล้วพี่
อยู่ไว้ก็ได้อยู่ไว้
โดนฮอสแกน
อยู่อยู่เขาดีจีนะรอย้ำ
เยอะมากไอ้เหี้ย
ไหวปะสรุปโดนปะ
นี่มันมาหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ตายตายตายเยอะตายเยอะตายเยอะ
เฮ้ยไปเติมหน่อยไปเติมหน่อยใครทำอะไรไปเติม
ป้าแดงนะ
ตำรวจอยู่ดักอยู่หน้าบ้านดีจีอ่ะ
กักกัก
แม็กมันล่วงแม็กมันล่วงแม็กมันล่วง
กักตรงไหนพี่เนิร์ดพี่เนิร์ดพูดหน่อยพี่เนิร์ด
กักกักกลางถนนเลยกลางถนนเลยสามคนไหนบ้านสามศพมากลาง
นี้อันนี้มันเอ้ยมันเอาเพื่อนไปชุบพี่เนิร์ด
แล้วมันหมดแล้วเราไม่อุ้มต่อ
มันชุบอยู่นะหลังบ้านเอ้ยมาเอาแม็กข้างหลังหน่อย
มันเอาเพื่อนไปชุบนะ
เบี่ยงเบี่ยงมาริมเบี่ยง
เพื่อนเลยใครบ้างมาเติมเพื่อนเลย
มามาเติมหน่อยมาเติมหน่อยมาเติมหน่อย
มามา
พี่หน่อย
กระสมหน่อยกระสมหน่อย
ร้อยกินร้อยด้วย
น้ำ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 
น้ำหน่อยมาริมน้ำ
ขี้เลือดนี่ใครอยู่ใกล้เปิดให้ขี้ก่อขี้เลือดนี่
เฮ้ย
ผมผมผมจะเปิดผมเปิดให้ผมเปิดเอง
มาเติมดิ
เปิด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 เออสวย
มันจะล้วงมีดมีดหลังบ้านมีดหลังบ้านหน่อยมีดหลังบ้าน
มีดหลังบ้านหน่อย
เลือดด้วยเลือดด้วยเลือดด้วยด้วยเออ
มึงเอามันชนเข้าไป
ตีตอนนี้อยู่ไหนตีตอนนี้อยู่ไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ตายตาย
อยู่ตรงไหน
ไล่
ปากกันนี่มาหน่อยไล่ปากกันนี่มาหน่อยดิ
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ฟาศพดิฟาศพ
ไล่ปากกันนี่มาหน่อยไล่ปากกันนี่มาหน่อย
บัมบัมบัมรถแม็กแม็ก
เฮ้ยมันมันตามพี่หน่อยน้ำมันหมดตามพี่มาหน่อยปากกันนี่มันตะโกน
มึงเฝ้าหลังบ้านไว้เลยมีด
อยู่มึงไปได้ไหมหมดดิไอ้พวกที่ยืนอยู่มึงไปฆ่ามันดิ
เออไปฆ่า
ไอ้มาเล่นตรงถนนหน่อยถนนถนนถนนตัวเดียวตัวเดียวถนน
เอามันก่อนเอามันก่อน
รอยิงให้คนหนึ่งพอ
เลยครับพี่ตีมันชนไม่ไปครับพี่ชายรถมันน่ะ
โอ้น้ำมันกูจะหมดชิโร่มึงต้องมาตามแทน
ตามอยู่ตามอยู่หลังนี่เนี่ย
เออมันชิโร่
เฮ้ยปืนบนรถปืนบนรถปืนบนรถเห็นปะปืนบนรถ
เห็นแล้ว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 เออเออกูยิงอยู่กูยิงอยู่
พี่ชายเนี่ยรถมันชนไม่ไปครับพี่
สวย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก่งมาก
ไอไอไอเนลไอเนลไอเนลตรงตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยหน้าหน้าหน้าเรเบลเรเบลแต่สองล้อแล้วเนี่ยขับไปได้
เอาเอาพี่มาพี่มาชิโร่พี่อยู่เอาดิ
กระดาษกระดาษที่ซ้าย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 ตูน
ไฟเคลียร์แล้วหรอไฟเคลียร์
เฮ้ยมามาตรงนี้หน่อยข้ามรถขับรถมาตรงนี้ออกกูยิงรถกูยิงรถมันล้มไอ้ไอ้กบมันอะมามาหน่อยกบมันอะมาหน่อยมาหน่อยมาเอาหน่อย
ไฟเคลียร์ยังไฟเคลียร์
เคลียร์ครับพี่เคลียร์ครับพี่
เคลียร์ครับผม
ครับเดี๋ยวเศษเดี๋ยวเศษ
มันกินยากันมันกินยากันผมรอยิง
ขับรถไปเซ็นห่อไว้ครับ
แต่เวลา
ห่อไว้ไปเซ็น
นิดนึงผมกลับ
ไม่ได้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเอาเอาศพไปเคลียร์ก่อนอย่าเพิ่งไปดูศพไว้ก่อน
โบขาเลยโบ
ที่เหลือไล่ปืนมันเลยพี่
เฮ้ย
มีคนจับ
เฮ้ยมันบวกหนึ่งหนึ่งอยู่เนี่ยข้างน้ำเนี่ย
ไม่มีใครมาเลย
น้ำตรงร้านหลังหลังร้านหลังร้านอ่ะ
เฮ้ยปืนช่วยพี่ขับรถตะเวนหน่อยมันมีญาติมันมาอยู่
ปากนี่มันหนีไปแล้วพี่
ใครไม่มีห่อไปรีห่อตอนเนี้ยไปรีห่อเลย
ไม่ ไม่ เรียกรถอะไร
ไปไปเอาเรเบลได้นะพี่
เรเบล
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 ไปเอาดิเอารถเอารถไปเอาเลยดิ
ใครไม่มีห่อมึงเข้าไปเอาห่อ
โง่จัดไอสัตว์โง่จัดฝีมือโคตรกากเหี้ย
รถพี่ได้มาขึ้นรถพี่ได้ใครมาห่อมาขึ้นรถพี่ได้เร็ว
นี่มันอยู่มันทิ้งไว้
มึงต้องฝึกเยอะๆเว้ยเฮียฝีมืออยู่แก๊งใหญ่ทั้งทีเฮียเอ้ยหนึ่งหนึ่งยังไม่ไหวเลยฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆเยอะๆอีก เยอะขึ้นกว่านี้ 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 เฮ้ยพากูไปเอาถุงห่อหน่อย
มีห่อวะไม่ไม่ไม่มีห่อมีห่อ
เราก็พอเรารีอะไรเสร็จเรากระจาย
ไม่กูไม่มีรถนะกูไม่มีรถมึงพากูไปเอาแป๊บเดียว
มาหยิบศพหน่อยครับมาหยิบศพหน่อยสิบกว่าศพที่
เฮ้ยพากูไปพาวก็ได้พากูไปพาวพาพากูไปพาวพากูไปพาว
อยู่คุกสามคนนะพี่กำลังไปเติม
ศพเลยไปเอาศพเลย
เฮ้ยฮาคิเปิดได้นะ ไม่ต้องกลัวนะฮาคิเปิดได้นะฮาคิเปิดได้นะใจเย็นนะ
ที่ผมเหลือเจ็ดร้อยวิผมควรอุ้มไหมมันได้
ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
สิบนาทีครับ
มีใครมีใครไม่เอาศพได้ไหมครับ
เหลือพันพัน
ผมห่อให้ผมห่อให้
มันมาช่วยเพื่อนก็ได้นะ
มาแล้วนะแต่ไม่รู้ผมจะเด้งอีกหรือเปล่า
มันมันเลือกไม่ได้ไม่หรอมันเลือกไม่ได้แล้วมึงต้องห่อกันทุกคนนี่ศพมันเยอะ
มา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 
เอาเลยหมดเลยไม่ต้องเลือกไม่ได้แล้วถ้า
ว่างสองศพ
ไปหน้างานเอา
มามามาไอ้ใครมีหอยเปล่า
ยังว่างหนึ่งศพ
กูเอาห่อ
แป๊บนึงไปเอาห่อกูมีฮาคิกูมีฮาคิแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องมาเอาห่อให้ห่อไปในตัวแล้ว
เอาเหรอ
เขาค่ายทหารเยอะจอดรถกระจายนะ
พร้อมไหมพร้อมไหมครับพร้อมไหม
ไอ้ต้องต้องต้องเพิ่มเคสไอ้บ๊อบนะไอ้บ๊อบอยู่นะ
พร้อมไหมพร้อม
พร้อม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 ห่อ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 ดูเวลาคุกด้วยนะ
ตำรวจเข้าพื้นที่ไว้นะ
เส้นเส้นเส้นไข้ไม่เล่น
อย่าอย่าไปเล่นกลางหนุนนะอย่าไปกลางหนุนนะมึงขึ้นตัดโค้งกัดเขาเขานะไอ้เหี้ยอย่าเมืองนะไอ้สัตว์
พี่ปืนพี่ปืนพี่ปืนได้อุ้มไหม
เขาแล้วลุมยิงตำรวจ
เออ
ค่ายทหารเยอะนะประมาณสิบคันได้
หนึ่งหนึ่งญาติญาติญาติ
ให้เขาในเมืองอ่ะในเมืองใครรู้ว่ารถแรงอ่ะลาย เค อาร์ มึงเล่นได้มึงเล่นได้มึงขับวนรอบเมืองอ่ะ
ใครมา
กูมีกูมี
ใครมาใครมา
ห่อไม่ติดนะมีใครว่างมาอยู่บ้านกับแบนี่
ไอ้รอด
ไปไปรีศพ
ไอ้รอดไอ้รอดมึงเอาศพดิไอ้รอดมึงจะแค้น
พี่เนิร์ดพี่เนิร์ดมันตาม
ตำรวจ
พี่
ไม่ชิโร่
แต่แต่อย่าเล่น
ไม่เดี๋ยวชุบเอาเดี๋ยวชุบเอาเดี๋ยวชุบเอาชุบเอาตรงนี้เลยชุบเอาตรงนี้เลย
ไม่ชัวร์จะแค้น
มีใครว่างพี่ผมจะเอาศพไปรีมันนี่ห่อไม่ได้ศพนึงใครว่างมาอยู่บ้าน
ที่คุกที่คุกเพิ่งออกมากันสามคน
ตีขอไว้พ่อขอไว้พ่อขอ
เอาศพไปรีที่บ้านนะ
มึงรีไม่มึงรีตรงเดิมไม่ได้เหรอมาโค
ออกไปหมดแล้วพี่มีใครอยู่บ้าง
ทุบมันแล้วให้มัน
ขึ้นเดี๋ยวจะตื่นละตื่นละตื่นละ
ไอ้มึงก็รีตรงเดิมดิมันต้องมีคนนี่มึงดู
เย็ดไม่มารีที่เดิมได้มึงมารีที่เดิมได้กูไอตีอยู่มาดิมาขับมาที่เดิมเดี๋ยว
พี่บ๊อบเออประมาณ
เดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
ที่พี่บ๊อบถือไว้
อะไรสัตว์กูแตกสี่แล้ว
มึงรอรอเล่น
ยื้อไว้ยื้อไว้บ๊อบยื้อไว้มึงมึงต้องแบกเว้ยตอนนี้มึงต้องแบกให้เพื่อนนานๆหน่อยแล้วมึงค่อยมาเอาเคสมา
พี่รถแม่งอย่างกับรถถังเลยว่ะไอ้เหี้ยแม่งบัมผมต้องนานเพิ่งรถไปสอง
ได้แรงอยู่ปะ
คุกกูเจอคุก
มึงทำได้บ๊อบมึงทำได้มึงเอาให้เพื่อนตอนนี้มึงต้องแบกไอ้เหี้ย
สีขาว
ไม่ตายยังอ่ะ
ของ
เฮ้ยเอา
ไม่ตาย
ซอมบี้เหรอ ไม่ผม
แต่ว่าไปหน้าเลเวลเมื่อกี้มีคนแบกใครตีตายไป
ไป
ซอมบี้ไง
อะไรตำรวจมาทำไมอ่ะ
ประตูกูหลุด
ซอมบี้
ตำรวจมาทำไมอ่ะ
โอ้โห
ไม่อยากจะตำรวจไล่ตำรวจไล่อย่า
เออ
มึงว่าลูกกูไม่ไหวว่ะ
ส่งเกมไปนะตัว
มีอะไรบ้างครับคุณตอรอสุดหล่อ
กาดเททราย
ได้ได้
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีอะไรครับเนี่ย
สวนมาจากค่ายทหารปุ๊บ
มีอะไรครับ
อะไรครับ
ห่อไงตรงนี้
อ๋อ
ไหนอ่ะ
ในนี่นะรถไฟฟ้าสีขาว
ไหนอ่ะ
พื้นพื้นล่างเป็นสีชมพูอ่ะ
รออยู่ ผมรอค่ายทหาร
ไปแล้วหลุดไปแล้ว
หนึ่งยี
แม่งตัวมันเด้งตอนซ่อมรถ
คนรอย้ำกระดาษเททรายไหมครับ
มีมีมี
พี่โอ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 เดี๋ยวพี่ย้ำ
มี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 มึงไปรอช่วยเพื่อนเลยไปรอช่วยเพื่อน
สี่ล้อ
นะเหมือนกันนะ
ไปรอย้ำเลยไปรอย้ำเลยอุ้ยกูโดนยิง
หน้าเขาเอแซเก่าอ่ะ
เต๋กูโดนยิงเต๋มึงไม่เห็นหรอโอเค
เห็น ก็ขับมาแล้ว
มันไปแล้ว
เลย
มันไปแล้วมันนุ่งไปแล้วมันนุ่งไปแล้วมันนุ่งไปแล้ว
เมืองไหนกัน
มันมุ่งไปแล้วโอ้โหไม่ช่วยเลย
ลุงที่ไหน
แล้วเห็นแล้ว
ผมอยู่เขาเอเลี่ยนผมอยู่เขาเอเลี่ยนมันน่าจะส่งกระดาษเททรายแล้วครับผม
อะไรของมึงวะน่า
ดูมัน
ได้ได้แต่ว่าผมเยอะนะผมไม่เพราะว่ารถมันยังไม่พัง
ไอ้ดัสมึงรอ รอเอาด้วยเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันกำลังขับไปเรเบลกลับไปคุกกลับไปคุก
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เอ้ยมึงช่วยกูก่อนก็ได้มั้งทีหลังอ่ะรอก่อนก็ได้มั้ง
รู้สึก love รู้สึก love
ไอ้เหี้ย
สี่คันนะตรงไอ้นี่ตรงเอเลี่ยน
ยื้อไว้ยื้อไว้นานนานอยู่นานอยู่
ตำรวจญาติ
เจ็บมากเจ็บมาก
กูนานจัดเลยเนี่ย
น่าจะตำรวจ
เออมึงต้องแบกไอ้บ๊อบมึงต้องแบก
บ๊อบอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมไป
เสาค่ายทหารมึงยิงไม่หมดหรอกมัน
อย่าอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันเข้าคุกอย่าให้มันเข้าคุก
มันมีญาติมาถ้ามึงย้ำมึงต้องมาเลย
ได้นะผมไป
ยิงคนยิงคนลวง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 
ลงแล้ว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 เดี๋ยวกูชนรถให้กูชนรถให้ตามนี้ตามนี้ ตามนี้ตามนี้ตามนี้
ก้อนเหรอ
เดี๋ยวทีมให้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 
ไม่ได้เล่นนะกูชนรถนะ กูไม่ได้หยุดช่วยนะ
ลุงฟันเลยลุงฟันเลยลุงฟันเลยไม่เป็นไรลุงลุงฟันเลยลุงฟันเลย
ได้ดิได้ดิได้ดิว่ายน้ำได้ดิ
มันพี่พี่เนิร์ดอันดามัน
ฟันสวยลุงรัวเลยลุงรัวเลยรัวเลยลุง
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มันอุ้มได้ป่ะพี่ตรงคุกอ่ะ
พี่ยาว่ายน้ำไวนะตำรวจอ่ะมึงต้อง
เฮ้ยทหารประมาณสิบคันนะระวังเด้อไปที่อื่นอ่ะกูยื้อจัดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไปไปก่อนไป
จะฟังละ แถวนี้
อู้ตำรวจตกก่อนได้มันเห็น
มันมาลงลงลงเฟิร์มมันมาเฟิร์มมันมาไป
อย่ามาโซนซ้ายเด็ดขาดนะแล้วก็อย่าอย่าแช่เขานานด้วยตำรวจมันจะเรียกวอ
ลงน้ำอยู่แถวกระดาษเททรายนะ
สวยสวยสวย
มึงห่ออะไรมึงห่ออะไรเฮ้ยมึงรอเพื่อนก่อนนะไอ้ตีมึงรอก่อนนะมึงรอก่อนนะไอ้สัตว์รอนะไอ้เหี้ย
เองไว้ไปเองอ่ะ
เอาไอ้สัตว์จะรู้ไหมล่ะว่ามันอยู่ใกล้ๆอ่ะไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้มึงเลยเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
ตรงตำรวจว่าจะเป็นคนส่งขับตามเลยนะนี่
ไม่ไม่ผมอยู่แถวผมไปรับตรงไอ้ที่เราอันนี้นะไอ้ตรงโครวมจากเสาดิสได้นะพี่เนถ้าว่ายมาถึง
มีใครมาอีกคนหนึ่งไหมค่ายทหาร
ผมอยู่แถวแถวนี้พอดีเลย
ก็ยิงให้ได้ยอด
ลงน้ำแถวไหนนะเนิร์ด
ไปดิพี่
เอ่ออยู่ตรงกระดาษเททรายเลยครับพี่หลังเรเบล
นะกูกูอยู่กูอยู่มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
โดนหิ้วแล้วโดนหิ้วแล้ว
มึงอยู่ตรงไหน
รอรอรอย้ำกระดาษเททรายหน่อย
อ่ารอย้ำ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 ไอ้ตีมารอย้ำไอ้ตีมารอย้ำกระดาษทะเลทราย
ผมอยู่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 ลุงผมอยู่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 
พี่บ๊อบเกมยังพี่บ๊อบ
มันมันไม่มันไม่มันไม่ขึ้นรถตำรวจนะมันมันอยู่ทางทางดินนะทางดินมันไม่ขึ้นรถตำรวจ มันวิ่งอยู่ทางดิน
ใครตัวตัวเนิร์ดเหรอตัวเนิร์ดนะ
ตรงทางไอ้ทางทางทางไม้เลยพี่ทางไม้เลยพี่เนี่ยทางไม้ตรงทางดินที่มันมีน้ำอ่ะแหล่งน้ำแอ่งๆเนี่ย
เบลอะตรงเรเบล
ไอ้ก๊อตมึงตรงไหนอะพี่บ๊อบไอ้ก๊อตมึงคือเคสไหนอะ
เคสไหนเลยเคสไอ้ไอ้เต่าเนี่ย
เออ
แข่งน้ำตรงเรเบลอะพี่ด้านขวา
วงแดงอะตรงวงแดงอะวงแดงอะ
กูมาแล้วกูมาแล้วไอ้ตัว
วงแดง
ไหนอะ
ไงตรงทางดินพี่ทางดินมึงพี่ทางดินเป็นหลุมหลุมแอ่งๆเนี่ย
พี่เฝ้าตรงนั้นไม่ใช่คันเดียวก็พอแล้วแล้วก็มากระลาดเลย
กูอยู่
โดนเพื่อนมันไล่
เห็นรถผมไหมเนี่ยทางริม
บ้านเรานะ
เลยเนี่ยทางริมเนี่ยที่มันเหินไปเหินมามีญาติมันมาด้วยเนี่ย
ไหนวะ
ผมเหินอยู่เนี่ยทางถนนเนี่ย
ตรงบ้านปูฝั่งเข้าเลเวลฝั่งขวาฝั่งเข้าเลเวลฝั่งขวาเลเวลเก่าอ่ะตรงเลเวลฟรีดอม
เพื่อนมันรับ
มันไม่ต้องไปแล้วพี่
อยู่ตรงรางรถไฟอยู่ตรงรางรถไฟ
ถนนแล้วถนนแล้วถนนแล้ว
กำลังกำลังไปเนี่ยไปถนนไป
ใครโดนญาติไล่
ถนนดำ
โดนโดนญาติไล่อยู่แถวดีจีไอปากานี่อ่ะ
ได้ได้ได้ผมผมอยู่โอโม่
ผมบวกแล้วผม
ผมอยู่ตรงโพทั่วโพทั่วเหลือง
ไปเซิร์ฟวิ่งลงมา
ย้ำได้ไหมย้ำได้ไหมตรวจบานเลย
อยู่โพทั่วเหลือง
เปิดวงด้วย
โดนอาวันกับตำรวจตำรวจหนึ่งคันนะพี่ขับย้อนเอาบ้านได้ปะจะได้ยิงให้
ชนแม่
ตรงไหน
ช่วยได้สักแป๊บ
ดีจีเราไปไหนต่อ
จะแคสหรือเปล่า
ภาพเราเปลี่ยน
มันมันลงนะเพื่อนเราตายนะเพื่อนเราเพื่อนเราเกิดคุกนะไปเล่นหน่อยไปเล่นหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหน
รถได้ยาวไปเล่นให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่รันให้เล่นพี่หน่อย
เล่นเขาใช่ไหมเล่นบนเขาใช่ไหม
ใช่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 
ขับไปขับนี่คันเดียว
ไม่มีใครมาส่ง
พี่แบงค์พี่ยังขาดอ่ะ
ใครอยู่ในคุก
อ๋อมันว่ายน้ำอยู่นี่มันเล่นในน้ำป่ะ
ไปสวยสวยอุ้มได้แล้วอุ้มได้แล้วอุ้มได้แล้ว
รถนะตกรถนะ
ฆ่าก่อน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 
เอาผมไปแล้วเอาผมไปแล้วย้อนไปเลย
ไม่มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีศพ
ผมโดนเพื่อนสวนมาครึ่งหลอดอะ
ไหนวะเฮีย
มาแต่
ไม่พี่แบงค์พี่แบงค์อะนะ
ตาย
ตรงองุ่นนี่หาไม่เจอเนี่ยไปแล้ว
เขาโดนญาติมันอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
อยู่ไหน
ตรงไหน
พี่
ไอ้แล้วมันเอามันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ไล่มันดิไล่ตามมันดิ
ไอ้พวกนี้โคตรกากอะไอ้เหี้ยโดนหิ้วศพขโมยไปอะ
ได้ตามมันได้ไหม
ไอ้เหี้ยจริงๆนะกากจัด
เอาผีตำรวจเยอะนะเบี่ยงออกได้นะ
พี่
เป๊ปออกไปยังอ่ะพี่
ตลอไอ้นี่ไฮเวย์ทะเลทราย
ตายเหรอใช่ป่ะมึงใช่ป่ะ
โดนตลอไล่อยู่แถวบ้านเล็กเก่า
โดนมาตี เหี้ยหลังอา
สองอย่าง
อะไรอยู่ที่ไหน
ได้ไปยังได้ไปยัง
บ้านเล็กเก่า
ได้แล้วได้แล้ว
บ้านเล็กเก่าเหินไปเหินไปเฮ้ยเหินไปเรื่อย
ขึ้นไอ้นี่ได้ปะเหินขึ้นอากินะได้ปะขับไปอยู่
พี่ พี่ขอเบรกสองนาทีนะพี่เอากระสุนก่อนแป๊บนึงกระสุนหมด
ไอ้นะเว้ยเคสไม่เกมนะเว้ยมึงเล่นดีจัดเลยนะตอนนี้น้องมึงเล่นกันดีจัด
ๆไม่ตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ใกล้ๆเลยสัตว์มันดูใกล้ๆเลยเหี้ยสามสามมันน่ะ คุยกูรออยู่มามารอไปเพื่อนหน่อย
ผมเดี๋ยวผมไปช่วยรอยำนะครับ
มันอยู่ใกล้ๆกูเลย
นะเว้ยอันนี้
ไม่จะจูบปากกูอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
ใครอยู่ในเมืองบ้างกดวอลนี่บอกเพื่อนอ่ะ
มีตำรวจกับอาวันแล้วก็มีย่านหนึ่งคัน
ข้างคุกเลยพี่
มีฮอแดงกับตำรวจอยู่ตรง
พยายามบอกด้วยเออบอกเพื่อนด้วยสวยแป๊บสวยจัดสวยจัด
เพี้ยนี่กำลังไปทะเลทราย
มาเจอผมต่อ
กระดาษทะเลทราย
รถใครแรงไปแท็กอะมึงเล่นได้นะ
ใช่มึงเล่นได้ เค อาร์
ผมผมเล่น เค อาร์ อยู่
เออมึงเล่น เค อาร์ ไปถ้ารถแรงอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนจะเกมเดี๋ยวหน้าคุกวะน่ะบอกเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
มึงพูดได้ดิ
เกมหน้าคุกอ่ะย้ำย้ำหน้าคุกมึงต้องพูดนะเว้ย
หน้าคุก
เราย้ำทะเลทรายหน่อยสองเคสทะเลทรายสองเคสเราย้ำหน่อยทางนั้นของผมด้วย
เยอะนะตรงองุ่นเยอะนะ
เพื่อนโดนเยอะพี่ตรงร้านตัดผมทะเลทราย
โดนฮอแท็ก
เฮ้ยกูกูกูเปิดอีกูเปิดฮาคีได้นะกูเปิดฮาคีได้สวยสวยมามามาตรงมาตรงกูมาตรงกู
ตักสีนะผมตักสีนะ
เปิดเลยเปิดเลย
เกมมา
มาเลย
ทะเลทราย
เปิดแล้ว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 
เลยจอเลยจอเลยจอเลย
นับนับ
เคกำลังไปนะเคกำลังไปจากข้างคุกนะ
ทะเลทราย
อยู่โคเคน
มาเกาได้ป่ะมาสเกาดูมันได้ป่ะไม่รู้มันส่งไหนมันส่งหน้าคุกป่ะวะ
พี่โดนโคเคนไหนผมเห็นเจอ
เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
แม่โดน
มันส่งหน้าคุกมันส่งหน้าคุก
ยิงไว้ยิงไว้ก่อนหน่อยยิงยิงกัดกัดไว้ก่อนหน่อย
ผมอยู่ในคุกผมอยู่ในคุกมันส่งหน้าคุกนะตำรวจอะ
ลืมดูเวลาคุกนะพี่
เออใครเวลาคุกเหลือน้อยเทศพได้นะ
ฮอแดงแท็กผมอยู่ตรงโคเคนฝั่ง
อ่ะห้าสิบสีขาวเพื่อนเราบ้าน
ผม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 
โอเคโอเคตามเพื่อนอยู่ใช่ไหมรอด
ตามอยู่ตามอยู่ผมยังไม่กล้าอุ้มอ่ะกลัวแคสอ่ะพี่
ตำรวจสามคันตามไปอยู่อ่ะ
ไอ้มึงแกแล้วมึงไม่ได้เท
เอาดิลงไปเอาดิลงไปเอาดิ
ตอนผมอยากโดนโดนตลอสองคันสามคัน
เพื่อนกลางหา
ไม่ไอรอดไอรอดมึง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 อุ้มแล้วถ่วงเวลาให้เพื่อนดีกว่า
ตรงเนี้ยน้ำสด
มึงอุ้มดีกว่ามึงอยู่แบบนี้มันไม่มีประโยชน์แล้ว
ยางแตกเยอะยางแตกเยอะยางแตกเยอะเซนิชออ่ะ
เดี๋ยวดีกว่า
ไม่ได้อยู่นะ
นี่กลับไปฮากินะ
ไอเมลอนไอเมลอน
ได้ได้
ใหม่ดิ
กลับไปกลับไป
เมลอนอุ้มไปเลยไอ้
พี่ไม่ต้องมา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 ผม
เฮ้ยมาเอาบุกติดิบุกติดิ
มามา
ลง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 มามามาไอ้บุกติดิ
ล้อแตกล้อหนึ่ง
มามามาพี่เมลอนมาข้างใน
ไม่
บ๊อบเจ้าปะ
ไม่ให้ผมให้ผมตัดยางตำรวจจากข้างนอกปะ
ให้ใครก็ได้
ใครก็ได้เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวผมไปอันนี้เดี๋ยวเล่นสโนว์บอล
ไม่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเรายิงเขาไปนะ
ไม่ผมยิงจากข้างนอกไง
เออไม่ก็รู้
โไปหาไฟ
มีตัวผู้หญิงวิ่งอยู่เนี่ยกำลังวิ่งไปตรงบาร์นี่เนี่ย
ออนไม่เข้าใจเหรอสกิตติดหมดอ่ะเพื่อนสกิตติดหมด
มันจะโวยเยอะไอออนมึงอยากทำไอ้นี่
กูตัดยาง
กันนี่บอกผมหน่อยดิเอามันก่อน
สามนะตำรวจแตกสามนะโคเคนนะอย่ามานะ
ยิงตำรวจด้วยยิงตำรวจด้วยยิงตำรวจ
อุโมงค์เอซนะสองคัน
เฮ้ยเราเกมน้อยมากนะเว้ยเราเกมน้อยมากนะเว้ยมึงทำให้ได้นะเว้ย
เจอญาติบอกใครเจอญาติบอกเดี๋ยวไปย้ำให้
หน้าคุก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  ไอ้เหี้ยผ้าแดงนี่ใครวะมึงซ้ำร้อยทีจริงๆวะ มันจะเบิกรถแล้วมันจะเบิกรถแล้วนะ
นี่นะ
รถสามคันนะเขาผีสามคันแต่ร้อยหนึ่งมันให้ผมเบอร์จัด
ผมเจอญาติมันนะแม็กลาเรนสีขาวอยู่บนเขา
เขาผีช่วยชิโร่
ไอ้เวทมึงไปเล่นดิเวทมึงเล่นดิเออไอ้เหี้ยใครวะมึงใครเนี่ยเฮ้ยมึงใครเนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยก๊อตมึงอย่างกากเลยสัตว์
ไปด้วยเลยพี่ก๊อตต้องไม่ต้องเคสใหม่เออแต่ตรอย้ำนะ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 รอย้ำ
เอาทุกเคสต้องสโนว์บอลเลย
ไม่ได้ได้สองเคสแล้วเนี่ยได้สองเคสได้มาสองเคสได้มาสองเคสได้มาสองเคส
อีกเอาอีกสวย
ใครมีถุงห่อศพไหม
เอาถุงห่อไหมไอ้ก๊อต
ไหนนะพี่บ๊อบ
ผมมีให้เขาอยู่
ผมสามคันนะแต่สาม
ไอ้เหี้ยคันขาวไอ้สัตว์
บ้านเรามีตำรวจไหมโดนเขาผีนะพี่
มึงจะเกมตรงไหนกูจะไปรอย้ำ
ก็กูเจเกมตรงโคเคนนี่แหละแต่กูตอนนี้พยายามแบบว่าเกมยากอยู่
เออเพื่อนได้เพิ่มอีกเพิ่มได้เพื่อนเรื่อยๆเรื่อย
ๆกูกำลังไปเบ๊กำลังไปกำลังไป
อันนี้นะตกกุ้ง
ผมอยู่ร่องกระเช้าโคเคนเลยครับพี่แตกสี่
มันน่าจะส่งกระดาษเมืองบน
ถ้าอ่าคิดว่าตลาดเมืองบนนะพี่
นิดนึงนะหน้าคุกน่าจะไปส่งตลาดทะเลทราย
ๆเออกูมากูมากูมากระดาษทะเลทรายกูรอย้ำเรื่อยๆกระดาษ
อยู่ไอ้นี่อยู่หน้าคุก ตลอดมันจะไปส่ง
มันอยู่ตีนเขาโคเคนคนนะไล่ผมอยู่
มันปั๊มกล้วยนะ
บ้านเข้าได้
ไอ้ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไปอุ้มเพิ่มไปบ๊อบ
ได้นะไม่แตกไม่แตก
บ๊อบ บ๊อบอยู่ไหนอะ
ผมให้เคสไปเมื่อกี้อุ้มอยู่
โอเคบ๊อบอุ้มอยู่ใช่ป่ะโอเคโอเค
ไอรอนไอรอนมีเคสยางไอรอนมีเคสยาง
ผมเจอตำรวจคันหนึ่งนะพี่
ไปเอา
หาเคสหน่อย
ไม่ก็มันจะมีเคสไปนี่เคสทะเลทรายไป
นึงพี่ผมซ่อมรถก่อนผมโดนตำรวจไล่
ไอเวทไอเวทมึงดูหน้าคุกหน่อยได้ป่ะเวทมึงดูหน้าคุกหน่อยได้ป่ะเวทเวทไปดูหน้าคุกพี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
คนอยู่นะ
ใจเย็นกันหน่อย
เกมตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียก
กูเกมกูเกมตรงบ้านปาเต้กูพูดไปแล้ว
กูเกมไวจังอ่ะ
ไม่มันเป็นมันเป็นถนนมันเป็นถนนกูไม่ได้อยู่แล้วกูเขาตั้งแต่ต้น
งั้นมึงต้องส่งส่งมึงตรงเขาแล้วงั้น เราเคส
มีญาติมันมีญาติมันนะญาติมันนะ
เมืองบนนะเมืองบนนะกระดาษเมืองบนนะกระดาษเมืองบน
ใครอยู่กระดาษเมืองบนใครอยู่กระดาษเมืองบนใครอยู่กระดาษเมืองบน
บ้านไหม
เฮ้ยได้ยินไหมเนี่ยมีญาติมันมีญาติมัน
เขาได้
อยู่ไหนก๊อต
สนามบินทะเลทรายสนามบินทะเลทราย
เมืองบน
เฮ้ย
ตรงสะพานอ่ะตรงสะพาน
ช่วยได้
เออกำลังไปกำลังเวทเวทไปช่วยดิเวท
แตกอย่างหนึ่งนะพี่เขากังหันนะเคสเก่านะ
อยู่ไหนแล้วก๊อต
ตำรวจสองคันนะพี่
สนามบินทะเลทรายพี่สนามบินทะเลทรายสองคัน
มามาตรงไอ้นี่ได้
มามามาตรงเลยไอ้นี่ได้ป่ะมาทางลานโล่งเลยได้ป่ะเนี่ยกูอยู่ลานโล่งเนี่ย
ไปไม่ได้วะ
เอากูเจอแล้วกูเจอแล้วมาช่วยก๊อตหน่อยมาช่วยก๊อตหน่อยก๊อตโดนเยอะ
ไอ้เต๋อโดน
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ญาติญาติมันมีเฟอร์รารี่กับรถคันขาว
เออกูตามอยู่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 
นะอยู่ไหนนะ
กูเอาตัวหลุดเลยนะมึงจับตัวหลุดเลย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 
มาเยอะเพื่อนมาเยอะ
โอ้เอาตัวหลุดได้นะ
เนี่ยมาดิสนามบินทะเลทรายเนี่ยเยอะ
ตำรวจช่วยเพื่อนหน่อย
เฮ้ยคันสีขาวมันคันสีขาว
สนามบินทะเลทรายแล้วป่ะไอ้ตรงไอ้เนี่ยตรงตำรวจอ่ะ
มามาเอ้ยอย่าละตำรวจมาดิอย่าละตำรวจมาได้ไหมไอ้
ข่าวรถไฟฟ้า
ใครข่าวไฟฟ้าใครข่าวไฟฟ้า
มันโดนญาติ
ตรงมัน
ลากมาลากมาได้ลากมาลากมาได้ลากมาได้
ลงลงแล้วลงไปเล่นคนหนึ่ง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  ลงไปเล่นลงไปเล่น
ปาร์คหน่อยไอ้ปาร์คอยู่ไหน
ผมอยู่วิ่งทางเข้าเมืองบ้านอ่ะ
เงียบไปสัตว์
ดันไปดิ
เออไอ้เต๋อพูดดิเต๋อ
อยู่หน้าคุกอยู่หน้าคุกพี่ตำรวจอยู่กับผม
อ่ากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมัน
ไม่ ตอนนี้อยู่ดาวเทียมเพื่อนดาวเทียมอยู่ดาวเทียมหน้าดาวเทียมเลยหน้าทางเข้าเข้าคุกเพื่อนเพื่อนบัมมันอยู่บัมญาติอยู่ จับญาติอยู่จับ
เฮ้ยตรงตัวหลุดตัวเดียวผมบอกนะ
อยู่นะไอ้
เต๋ย
บินทะเลทราย
ล็อบบี้ดีนะ
รถกูได้ปะวะ
ตัวหลุดอ่ะ
ไม่มึงมาขึ้นรถกู
ไล่น้อยนะเต๋อโดนไล่น้อยมากเลยนะ
ปามันโดนขับโดนเอาไปต่อ
สวยสวยสวย
มีถุงห่อปะ
มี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 
มีอาการมาก
ยิงล้อตำรวจด้วยยิงล้อตำรวจด้วยยิงล้อตำรวจด้วยไอ้ตำรวจเขา
มึงจะห่อใช่ป่ะหรือว่าใครจะห่อ
ลุงลุงห่อได้ผมไม่มีห่อ
เลขอะไรเลขอะไรมึงเลขอะไร
ผมเลขแปดห้า
เกมแถวหน้า
ตำรวจด้วยยิงล้อตำรวจด้วยหน้า
ไปไป
เดี๋ยวมึงยังไม่เกมเลยเต๋ยมึงยังไม่เกมเลยกูก็อยู่
ไปซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนซ่อมรถก่อนแล้วค่อยค่อยห่อ
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะไอ้เต๋ยเพื่อนเยอะอย่าร้องขับไป
มึงไล่เคอาร์ไปเลยนะน้องรถมึงแรง
ได้ครับได้
เข้าเมืองอ่ะวนเข้าเมืองแล้วก็วนออกนอกเมืองแล้วก็วนเข้ามาใหม่เรื่อยๆอ่ะ
เมืองบนตรงโพไม้มีใครอยู่ไหมพี่
ห่อไปห่อไป
ของผมอยู่ใกล้
แต่ว่ามีอยู่เคสหนึ่งในบ้านตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
อยู่ไว้ค่อยขับพันขึ้นแล้วนะไอ้เต๋ยพันขึ้นแล้วนะมึงมีอาการว่าเต๋ย
พี่พี่ใช้ไปแล้วพี่
ไม่มีหรอ
ใช่ใช่ใช้ไปแล้วพี่โดน
เสี่ยงเทรดแล้วว่ะกูมีเวลาคุกกับเสี่ยงเทรดได้ ยื้อไว้อีกนิดนึงก็ได้ยื้อไว้อีกนิดนึงก็ได้เอาดาบแล้วเหรอ
นี่อยู่โพไม้แล้วนี่อยู่ไหน
สามร้อยอ่ะพี่เต๋ย
ลงนี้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 
ลงมาลงมา
ผมโดนอยู่หน้าบ้านนะ
เฮ้ยหน้าบ้านออกมาช่วยเพื่อนหน่อย
โดนอะไรหน้าบ้านโดนอะไร
โดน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 เพื่อนมันโดนเพื่อนมันสองคัน
ใกล้ๆเลยมีไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เรียกอยู่นะ
อยู่นี่